ชุด Happy Meal ได้ของเล่นใหม่มาสองชิ้น ก็คือหนึ่งหน้าไกตรงจาก GrayGun กับอีกอันนึงก็คือเป็นสปริงลดน้ำหนักไกของ M Cabro ตัวนี้ไกตรงของ GrayGun จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งเอาไว้ปรับ over traveling ได้ทำให้เวลาลั่นเสร็จปั๊บไกก็หยุดเดินเลยไอ้ GrayGun บอกอีกว่าถ้าเปลี่ยนไกตัวนี้เข้าไปแล้วน้ำหนักไกจะลดลงไปด้วยอย่างแรกเลยมาลองวัดน้ำหนักไกของ พี สามหกห้า ว่าเดิมๆมันน้ำหนักไกเท่าไหร่ โอ้หนักอยู่ หกเกือบเจ็ดปอนด์ อันนี้หกปอนด์กว่าๆหกปอนด์ครึ่ง หกปอนด์ครึ่ง นะก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไกหน้าตรงของ GrayGun นี้เข้าไปแทนอันนี้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวลองวัดดูว่ามันทำให้น้ำหนักไกลดลงไปเท่าไหร่อย่างที่ GrayGun เขาโฆษณาหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองดู ชุด Happy Meal อ่ะเปลี่ยนไกหน้าตรงของ GrayGun เข้าไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลองวัดน้ำหนักไกดู หกปอนด์ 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 เอ่อเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็คงลงมาสัก ไม่ถึงปอนด์อาจจะครึ่งปอนด์นะฮะแต่ลงแต่ feeling ต่าง feeling ต่างเลย feeling เหมือนจะเบากว่าเดิมแถมมันมีน็อตข้างหลังไกมาให้ด้วยปรับ over traveling ได้พอเวลาลั่นปั๊บ ไกเดินต่อไม่ได้ใช้น็อตตัวข้างหลังเนี่ยปรับปรับได้เลยสบายมาก ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสปริงสามตัวของ M Cabro เข้าไปมีสปริงเข็มแทงชนวนสปริงสมอล็อกเข็มแล้วก็มี สปริงเซียเดี๋ยวลองเปลี่ยนเข้าไปดูว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วน้ำหนักจะลดลงมาเหลือเท่าไหร่ ชุด Happy Meal เปลี่ยนสปริงเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักไกดู ห้าปอนด์ ห้าปอนด์หนึ่ง ห้าปอนด์สอง สามทีแล้วก็ประมาณห้าปอนด์นี่แหละสามทีติดๆเลยชุดนี้ให้มันเป็นชุด Happy Meal ของ พี สามหกห้า เลยลดน้ำหนักไกมาได้ปอนด์กว่าเหลือประมาณห้าปอนด์กับไกที่คมมากขึ้นแล้วก็ feeling ดีขึ้นเยอะเลยส่วนตัวคิดว่าไกไม่ถึงห้าปอนด์นะเนี่ยแต่ว่าเครื่องวัดมันบอกว่าถึงห้าปอนด์ก็ต้องเชื่อเครื่องมือเป็นหลัก จบ